สวัสดี <coughs> ขอโทษ <coughs> สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ เรามาพบปะเจอกันกับ สาวดำพารวย เช้านี้เป็นวันที่ 6 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 6 ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 6 พ.ศ. 2567 เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 6 อากาศแจ่มใสดีจ้ะ สาวดำก็ได้แนวทางมากับฟ้าวเอามาลงให้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิออกหรือบ่ออกนางก็บ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะ เอาบัดนี้เฮามาติดตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ได้แนวทางมาจากอะไร ปู่เพิ่นส่งให้ค่ะ ปู่เพิ่นส่งให้นางเด้อพี่น้องเด้อ เฮามาเขียนกันเลยเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เปิดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำใจพี่น้องนะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผฮู้ว่าสิออกตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มักกะจัด ขัดเฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนางสิเขียนให้ อันปู่เพิ่นฝากอันให้เป็นสะพานบุญให้พร้อมพี่น้อง มีอันคันเลขเข้าเพิ่นกะปัจจัยเล็กน้อยๆ แล้วแต่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ความศรัทธาของเฮาที่สิซอยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลง แต่ปู่เพิ่นกำลังเฮ็ดอันฮั้วพี่น้อง ฮั้วศาลา ฮั้วโบสถ์พี่น้อง ฮั้ววัดค่ะ ฮั้วศาลาพี่น้อง ปู่เพิ่นส่งแนวทางมาให้ ซอยเป็นสะพานบุญให้เพิ่นน่ะพี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ่เป็นหยังก็ขอตั้งแต่หวยเข้าเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นเลขเข้านี่ พี่น้องป้องปายเฮามักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เว้าตามความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ มักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่แล้ว ว่าตั้งแต่เลขเข้าให้เอฟซีเพิ่นได้ถืกเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีเพิ่นถืกละ เพิ่นกะร่วมบุญอยู่แล้วพี่น้อง คนไทยเฮามักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่แล้วพี่น้อง อ่ะ มันเป็นงวดของงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ 16 ตุลาคมค่ะ สาวดำเขียนกันเด้อพี่น้อง 16 16 ตุลาคมค่ะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งกันเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้ค่ะ แป๊บนึง เพิ่นส่งมาให้เมื่อกี้นี่ค่ะ เพิ่นแล้วก็ให้เป็นสะพานบุญซอยกัน เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดฮั้ววัดแหมค่ะ ฮั้ววัด ฮั้วโบสถ์ค่ะ เพิ่นเฮ็ดค่ะ ปู่เพิ่นส่งมาให้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง งวดแรกปู่เพิ่นส่งมาให้ อันนั้นก็บ่ฮู้ เพิ่นชื่อปู่หยังนางบ่ฮู้เด้ค่ะ แต่ว่าหั้นรูปลายเพิ่นเป็นปู่สายฟ้าพี่น้อง กับเพิ่นชื่อปู่สายฟ้าตั๊วเนาะ ลายเพิ่นจั่งไปขึ้นว่าปู่สายฟ้า ใส่เนาะบัดนี้ พอแล้วพี่น้อง ปู่สายฟ้า นี่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ปู่สายฟ้า เพิ่นส่งมาให้ค่ะ แนวทาง เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังสร้าง เนี่ยพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างค่ะ เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นเนี่ยค่ะ กำลังสร้างอันรั้วห้อมล้อมศาลาค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย พี่น้องเนาะ ป้องปายเนาะ ขอแต่เลขเขาเนาะพี่น้องเนาะ นางก็เลยกราบสาธุเพิ่นไปนี่เด้อ เพิ่นเขียนมาให้สิพี่น้อง บัดนี้ไอ้ธนาคาร นี่ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเนาะพี่น้องเด้อ ธนาคารกสิกรไทยพี่น้อง กสิกรไทย 147 165 1431 ธนาคารกสิกรไทยพี่น้อง เพิ่นชื่อพระอันนี้เด้อ ว่าชื่อเพิ่นนี่เด้ เพิ่นชื่อพระอาจารย์บุญเพิ่มเนี่ย อ๋อ เพิ่นชื่อพระอาจารย์บุญเพิ่ม เบอร์โทรเพิ่นก็นี่เด้อพี่น้อง เบอร์โทรปู่ เบอร์โทรปู่กะ เพิ่นชื่ออาจารย์บุญเพิ่ม สิริปัญโญ อาจารย์บุญเพิ่ม สิริปัญโญค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หมายเลขบัญชีเพิ่นกสิกรไทย ธนาคารกสิกรไทยเด้อพี่น้องเด้อ วัดหยังเนาะบัดนี้นะ นั่งเบิ่งกันเด้อ วัดหยัง วัดเพิ่นกำลังเฮ็ดฮั้วค่ะ เพิ่นกำลังเฮ็ดฮั้วพี่น้อง แล้วก็เดือนพฤศจิกาสิมีบุญกฐิน มีงานกฐินอยู่วัดเพิ่นนำ เย็นจิตพรทีวีก็ได้ เพิ่นกะพิมพ์มาให้เชิญไปงานกฐินอยู่วัดนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยว แต่ว่าบ่ทันได้รับปากเพิ่นน่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเบิ่งนั่นก่อน เบิ่งคิวก่อนค่ะ เพราะว่ามันช่วงหน้างานเนาะ แต่ว่าก็อยากไปอยู่ค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนางสิเบิ่งว่าวัดนี่เพิ่นตั้งอยู่หม่องใด เพิ่นพิมพ์บอกมาบ่น้ออยู่ในนี่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นางหาก่อนเด้อ นี่เด้อพี่น้อง เห็นแล้วค่ะ วัดป่าช้างจอมศรี บ้านจอม ชื่อวัดป่าช้าค่ะพี่น้อง ชื่อวัดป่าช้า วัดป่าช้าจอมศรี ชื่อวัดป่าช้าจอมศรี บ้านจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ตำบลจอมศรีค่ะ วัดป่าช้าจอมศรี บ้านจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ตำบลจอมศรี 17 กิโลออกจาก 17 กิโลออกจากอำเภอเพ็ญ จากอำเภอเพ็ญไปอุดร 40 อ๋อ แสดงเฮาไปจากพี้เนาะ ไปจากโคราชนี่ก็ไปฮอดอุดร แล้วก็ออกจากอุดรไปอำเภอเพ็ญ 40 กิโล แล้วก็จากอำเภอเพ็ญไปวัด 17 กิโลเด้อพี่น้องนี่เด้อค่ะเด้อ เอา บัดนี้เฮามาเขียนกันเลยค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเข้ามา 8 งวดค่ะ 8 งวด แต่ว่าหลุดสองงวดค่ะพี่น้อง เข้ามา 8 งวด หลุดสองงวด ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นเก้างวด เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง นี่ เพิ่นบอกว่ายิน เจริญพร อ๋อ เนี่ยค่ะ เพิ่นพิมพ์มาบอกค่ะ เข้าแปดงวดละโยมพี่ มีหลุดสองงวด เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เข้าสองงวด ในแปดงวดน่ะหลุดสองงวดค่ะพี่น้อง บาดนี้เราก็ต่อจากหลุดมานั่นเข้าอีกสองงวด ถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็เป็นสามงวด รวมแล้วก็เป็นเก้างวดค่ะพี่น้อง อ่ะ เฮามาเขียนกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขียนกันเลยว่าเพิ่นให้เลขหยัง ก็สาธุเด้อ งวดนี้ก็ขอให้เข้าเด้อจ้ะ อันหลวงพ่อเพิ่นชื่อปู่ เฮาต้องเขียนว่าปู่วัดป่าช้าเนาะ ปู่วัดป่าช้าจอมศรี เนาะ เฮาก็เขียนไปเนาะ อ้าว ปู่วัดป่าช้าจอมศรีแล้วพี่น้อง เพิ่นให้มา หางเดียวของเพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังสร้าง ร่วมบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เลข 1 ทุกท่านโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง นี่เด้อค่ะเด้อ ของปู่เพิ่นให้เป็นงวดแรก เพิ่นส่งเมตตาส่งมาให้ โอ้ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นนั่นว่า โอ้ย คนบ้านเดียวกันตอนนี้โยมพี่ ว่าซั่น อยู่อำเภอแวงน้อยค่ะ เพิ่นไปอยู่อำเภอเพ็ญโดนแล้วค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยเมตตาส่งเลขแนวทางมาให้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับปู่เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นทักมาว่าเพิ่นเอิ้นโยมพี่ค่ะ <laughs> ค่ะ เพิ่นคือสิอายุน้อยๆ หนึ่งเนาะ เอ้า อายุน้อยอายุหลายก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอเชิญร่วมบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย วันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะคะ ปู่วัดป่าจอมศรีพี่น้อง ปู่วัดป่าจอมศรีเด้อพี่น้อง สามตัวบนเพิ่นให้หางเดียว เข้ามาแล้ว 8 งวด ถ้าเข้าอีกงวดนี้ก็เป็น 9 งวด ใน 8 งวดนั้นหลุดสองงวดพี่น้อง แล้วก็มาเข้าอีก มาเข้าอีกสองงวด แล้วคันมันเข้างวดนี้ก็เป็นสามงวด ต่อจากที่หลุดนะคะ แล้วก็รวมเป็นเก้างวดเนาะพี่น้องเนาะ 4 8 7 แล้วก็ 71 พี่น้อง จับเป็นเลขสองตัวบนล่างมี 48 47 87 จ้ะ แล้วก็ 71 81 41 ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจช่องเย็นจิตรพารวยด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อมักเฮาก็จัด คันขัดเฮาก็เลื่อนผ่านคันเฮามักเฮาแคปหน้าจอไว้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้กำลังแรงใจสาวดำเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า